แปนบ่พี่น้อง สวัสดีเด้อครับ แปนเอิดเติดครับผม เรียบร้อย ตาหน่อยตัดหญ้า เดี๋ยวสิล้างหน้าบ้าน ล้างขี้นก ล้างฝุ่นออกจากหน้าบ้านครับผม ตัดหญ้าเพิ่งแล้ว อาบน้ำเมื่อกี้ครับผม ตัดหญ้า แปนเอิดเติด ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้ว กะบ่ฮกเนาะพี่น้อง ตัดแล้วก็แปนหูแปนตาดี บริเวณรอบบ้าน แพรวาก็ทำความสะอาดครัวเคลื่อนที่ ครัวเคลื่อนที่อีหลีเด้อพี่น้อง สามารถเข็นไปไหนก็ได้ครับผม ครัวเฮา อ่ะ เฮ็ดหยังล่ะเธอ
แจ่วกุ้งค่ะ
บ่ทันเรียบร้อย บ่ทันจัด ตากของอยู่เด้อพี่น้อง ตากพวกถ้วยชามน้ำมะกอนอยู่ แพรวาทำความสะอาด เอาไปล้าง เอาไปล้างใหม่ มาตำแจ่วกุ้งนำกันมื้อนี้ เมื่อยแต่เช้าเลย ทั้งผัวทั้งเมีย ซอยกันทำความสะอาดบ้าน ตำแจ่วกุ้งเฮ็ดกับพื้นเด้อพี่น้อง พื้นก็ล้างแล้วล่ะ <laughs> อาจสิเปียกสิจืดแหน่
เทิงเตียงมันหก
เทิงเตียง เตียงมันหก แพรวารื้อของออก ขอโทษขออภัย ทำความสะอาดในรอบเดือน อ่ะ แจ่วกุ้ง แจ่วกุ้ง มื้อนี้ กุ้งฝอย กุ้งนา พุ้นน่ะ ดิ้นเดียวแนวอยู่พุ้น สดๆ ครับผม โอ้ พ่อใหญ่เอกตัดหญ้า ตัดใบเขาบ่ ตาหน่อย เดี๋ยว
ตัด
จังสิ ต้นไม้ ตัดใบเขา มื้อนี้เมื่อยแฮง ในเฮือนบ่ทันทำความสะอาดอยู่ นี่ละเรียบร้อย แจ่วกุ้ง ไป โอ้ย คำเขาเหนียวๆ ตุ้ยเนาะ นี่ ใส่รถเข็น เวลาเฮาสิเข็นไปหน้าบ้าน เฮาก็เข็นได้ เวลาเฮาอยากเฮ็ดกับข้าวนอกพื้นที่แหม เฮาก็เข็นรถเข็นเฮาไป พุ้นน่ะ ถ้วยชามน้ำมะกอน แพรวาเอาไปล้าง ล้างแล้วตากแห้งไว้พี่น้อง ครัวง่ายๆ บ้า อีโท นี่
กินส่ำนี้แล้ว
กินซ้ำนี่ละ แนวแซ่บ เฮ้ยคำเขาผักกาดพร้อมบัดนี้มาแซ่บๆนำกันครับ
สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋ามากินข้าวนำแพจ้าแพได้แจ่วกุ้ง ผักแพหลายคักมื้อนี้มาจ้าพี่น้องจ๋า
สวัสดีครับเอื้อยอ้ายทุกคนมากินข้าวนำกัน เมื่อยแต่เช้า จักเฮ็ดหยังแหน่ แต่ว่าก็ทำหน้าที่ ล้างเครื่องครัว เก็บครัวเคลื่อนที่ครัวรถเข็น แต่หน่อยก็ตัดหญ้าเดี๋ยวสิไปล้างหน้าบ้านอีก ในบ้านอีก หน้าบ้านมันมีแต่ฝุ่น
มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันจ้ะ
นี่ sleeping อยู่ Good night ฮ้อนคัก
เจ้าเอายานางมาใส่
บ้านยางเพิ่นปั๊ม
ผู้ใดเป่า
ปู
อ๋อเจ้าก็บอกไว้แล้วเจ้าก็บอกมา
ปะ เจ้าเราเอาถิ่มอยู่
บ่
เจ้าอยากได้อีกบ่ เอารถปิกอัพไปใช้เหรอ ส้มปลาตอง มากิน แนวแซ่บห่อละ10 บาท
ติดบ่
มันก็ติด ใส่ตู้เย็นมันก็ติดธรรมดา แต่ว่ามันรักษาไว้โดน แต่ว่าของเฮาที่ฝากไปพี่น้อง
ติดบ่พี่น้อง บ่ติดดอก เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ตู้เย็น
เพราะว่าเฮา ส่งไปก็เป็นแล้ว มันจังบ่ติด แต่ว่ามันติดก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ป้านวลบอกว่าถ้ามันเป็นแล้วต้องใส่ตู้เย็น มันยังสิบ่ติด ขอโทษขออภัย ครับ ปากข่อยหัวข่อยหิวข้าวจนสั่น
11 โมงแล้วมั้ง เราได้กินข้าวเช้าอยู่
แดดก็ร้อนคักมื้อนี้
เวียกแพบ่ทันได้แล้วเลย
ถามมากๆแดดร้อนๆจั่งซี้ไปโรงเรียนมาจากโรงเรียนมาเว้าสู่ข้อยฟังมื้อนี้มากไปโรงเรียนถูกทำโทษว่าซั่น
เป็นหยัง
ข้อยเลยถามเป็นหยังคือถูกทำโทษล่ะเข้าสายว่าซั่น
อืม คือว่าเขาใส่
เอ้าคื อเข้าสายว่าซั่นข้าวเช้าบ่ได้กินกินแต่ข้าวสายว่าซั่น ห่วยมึงเว้าจั่งใดข้าวสายว่าซั่น ห่าเอ้ยกินแต่ข้าวสวยนั่นแหมมันบ่ได้กินข้าวสายเขาบ่ได้กินข้าวเช้ามันก็ความหมายคนละความหมาย เอ้าแล้วคุณครูทำโทษจั่งใดให้ไปยืนตากแดดว่าซั่น
อืม แดดร้อนบ่มึงว่า
ตากแดดจักนาทีดอกครึ่งชั่วโมงครูย่างมาถามว่าซั่น
ถามยัง
หึ
กูยังมาถามว่ายัง
มาร์คร้อนไหมว่าซั่นโอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นจ่มร้อนว่าซั่น ครูเลยถามว่า ตากแดดแค่นี้เธอยังทนไม่ได้โตขึ้นเธอจะเป็นอะไรบักมากศูนย์ซะแล้วเล่นกับบักมากบ่วะผมคงไม่โตขึ้นไปเป็นกระบองเพชรหรอกคุณครูซั่นผมคงไม่โตขึ้นเป็นต้นกระบองเพชรหรอกคุณครูซั่นเจ้าเข้าใจความหมายบ่ต้นกระบองเพชรมันยืนตากแดดนำทะเลทรายเห็นไหมมันคิดได้จั่งใดผมคงโตขึ้นผมคงโตแล้วไม่ไปเป็นต้นกระบองเพชรหรอกคุณครูท่านมันคิดได้อะกวนขนาดกวนตีนคุณครูอีกสุดยอด
โอ้ อืม
มาเป็นลูกครึ่งเด้อพี่น้อง
ครึ่งหยัง ครึ่งหยัง
ครึ่งอเมริกา
อิหยังก็ช่างมันเถาะ
แซ่บ
ผักอันนั้นข่อย
ผักหยัง
สิได้ยำอีหลีละ หนูสวย ผักอีหยังวะ
นะ
นี่ข่อยปอกมาเข้า มันชื่อผักหยังกะ
อ๋อ
ผักหยังนะ
ผักกระเฉด
อ๋อ เออ ข่อยกำลังสิเอิ้นว่าผักตบ คือแดดเนี่ยยามมื้อจั่งซี้ คือบ่มีคนตักมา <laughs> ผักงู
ติด แต่ว่าส่งไปพี่น้องอาจสิบ่ติดก็ เพราะว่าเฮาส่งเลยนะ ติดก็บ่เป็นหยังพี่น้อง แซ่บคือเก่า เอ้ย ป่นกุ้ง เอิ้นแจ่วกุ้งก็ได้ เอิ้นป่นกุ้งก็ได้ กินกับหน่อไม้ต้ม
ป้าลาวสั่งหน่อไม้ มื้อเพชรไปหาหน่อไม้ก็บ่มี ป้าอั่นที่ลาวซื้อชุดมาให้นี่เนี่ย บัดมื้อเช้านี่ไปพ้อ
พอดี
เขาเจ้าเอามาขาย
บ่ได้ไปหา ไปหาอยู่ตลาด
เพราะว่ากรุงเทพฯบ่มีขายแล้วว่า
บ้านตาหน่อยบ่มีโคกมีนั่นดอก บ่มีโคกมีป่า
ข่อยไปเห็นหน่อไม้ข่อยคิดพ้อหน้าลาวเลย
มีหน้าไผหน้ามัน อันนี้หน่อไม้เกิดธรรมชาติ
กำลังพ่นดินขึ้นมาเนี่ย
นำภูนำหยัง
หน่อจังซี้
นำกอ นำไฮ่นาเขาเจ้าแหม นำที่เขาเจ้า
อิ่มแล้วพี่น้อง เมียๆ กินบ่ได้หรอก เชื่อโลด ยามหิวๆ เนี่ยมากินข้าวเนี่ย กินบ่ได้พอ 10 คำดอก อิ่ม
เพิ่นมากองข้าวน้อยขาแม่ ขาแม่แล้ว ขาแม่ตาย แม่เอาห่อข้าวมาส่ง ขาแม่ว่ากองข้าวคือน้อยแท้ กูเฮ็ดงานเมียๆ กูไถนาเมียๆ
ว่าไง
ปิดพัดลม กูเฮ็ดงานเมื่อยๆกูไถนาเมื่อยๆ สวยแล้วกูแนมทางแต่มื้อนั่นก็บ่เอาห่อข้าวมาส่งกู แม่เทิงฟ้าวเทิงนั่น แต่ข้าวกับปิ้งไก่มา เทิงตกคันแทฟ้าวเอาห่อข้าวมาส่งลูก ลูกเหลียวเห็นห่อข้าว สูนให้แม่ ด่าแม่
ย้านเจ้าของบ่อิ่มติ
กูไถนาจนฮอด10จนว่า นั่น มึงเอาห่อข้าวส่ำนี้บ่มาให้กู กูสิกินอิ่มบ่
บักจกฟาดแม่ตายซ้ำ
ลาวได้แอกกันแล้ว
บ่
ฟาดคอแม่ คอแม่ ล้มลงแล้ว เจ้าของมากินข้าวความหิว กินจั่งใดก็บ่หมด อิ่ม เหลียวไปเห็นแม่คิดได้ว่าตีแม่ ก็สายเกินไปแล้ว ครับ
ต้นแคขึ้นใหญ่ไวแท้วะ จักหน่อยจ้ะได้เป็นฮ่มแล้ว
อาศัยว่าบังลม เกิดคู่กัน ต้านลมได้
เอาไปซื้อมาปลูกอีกบ่เฮ้ย
ก็ไม่มาปลูกหรอก ต้นหางต้นตะกบ
ข้อยอยากตัดข่าออกเว้ย มันบังทิวทัศน์ข้อย
ตัดออกเฮ็ดหยัง
ตัดให้มันเหลือแต่ตอจั่งซี้
บ่ จักหน่อยขยายข่า
ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อพี่น้อง มาขุดเอาโลด
มาขุด
เอาไปปลูก
เอาไปปลูก
มันแหย่กัน มันเบียด มันแหย่กัน หน่อมันแตกบ่ได้ ผู้ใดอยากได้ขับรถมาเอาเด้อ
มันคนละรส ต้องซื้อหรอก
ตายคัก ปีแรกปลูกบ่เกิดเนาะ
อือ
ปลูกหยังก็ตาย ต้นบักอันนั้นก็ตาย บักเขียบ โอ้ บ่แม่น
ทุเรียน
อิหยังนะ ใบบักกูด นี่ปลูกรอบสอง ยังอยู่บ่บุ
ยัง แต่ว่าบ่ใหญ่ว่ะ
ค่างำมัน
แต่ต้นแคเห็นบ่ ต้นตะกบ ข่อยปลูกข่อยก็ขึ้น
อันใดข่อยปลูกบ่ขึ้นน่ะ อีหลี แต่ปลูกของบ่งาม เบ๊เป็นคนมือฮ้อน แต่หน่อยปลูกหยังก็ขึ้น มันบ่ ผักขาเบ๊ปลูกตายเบิด ของเราขึ้นได้กินแล้ว
สูงจนหัวพุ้น ท่วมหลังคาล่ะ นั่นเลยจ้างรถเครนมาไว้เก็บ
โอ้โห
เก็บผักขา บักเขียบเอาไปห้อยหน้าบ้าน ให้เป็นป่าบักเขียบเลย
ปานมันจะขึ้น บ้าน ถ้าทำความสะอาดอะ แค่ต้องทำให้เบิดเลยเด้พี่น้อง ต้องทำเบิด ข้างหลัง ข้างหน้า ข้างในบ้านในหยัง ถ้าได้ทำแล้วก็คือทำเบิดเลย บ่มักปล่อยอิหยังแบบคาราคาซังแหม บ่มักเฮ็ดกะยอกกะแยกไปทีละหม่องนะ เป๊บ่มักเฮ็ดแบบว่า มื้อนี้เฮ็ดหม่องนี้ มื้อนี้เฮ็ดหม่องนี้ คือบ่มัก เฮ็ดแล้วก็คือเฮ็ดเบิดเลย
เจ้าตรวจลอตเตอรี่ป่ะ
บ่ถืก
ฮะ บ่ถืกบ่
ของเขา 80 อิหยังวะ อิหยังวะ เออ ของเขา 834 ของเขา 934 บ่ได้ซ้ำ ซื้อเลขก็บ่ถืก เบิด 200 สองใบ 200
ไปก่อนพี่น้อง ป๊าด เกือบ 20 นาที สวัสดีครับ